กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาว
แมน
วันนี้
มีสาวน้อยต้องมีอุ๋งอิง
มีมีมีถ้าถ้ามีสาวน้อยต้องมีอะไรนะไอ้สวัสดีครับ
มีอุ๋งอิงครับถ้ามีสาวน้อยต้องมีอุ๋งอิง
เออไม่ต้องมี วันที่สิบเอ็ดเนาะบ้านเชียงอ่ะสิบเอ็ด
บางคนถามว่า ครับ เห็นเวทีตั้งก็ต้องมีอุ๋งอิงครับ
ครับผม
แมน
เออ
เทพเชียงเขาบอกไปถามถามไปแน่มันไม่รู้
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
นี่ล้านเปอร์เซ็นต์
แมน
ดังดัง
นี่มีพ่ออุ้งอิงจ้า
แม นนี่ละพอมันนี่ละ
นี่แหละ อันนี้พ่ออุ้งอิง เดี๋ยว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 ให้บ่าวอ๊อดถ่ายนะ อันนี้พ่ออุ้งอิงครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้บ่าวอ๊อดสังคมฝากช่องน้ำเด้อบ่าวอ๊อดสังคม channel
ครับผม ครับครับผมเอาฝากช่อง
เออบ้านนี้เลย ครับผม
ฝากช่องฝากช่องเลย
ฝากช่อง
บ่าวอ๊อด channel นะครับผม
บ่าวอ๊อดสังคม channel เด้อ
ครับฝากติดตาม
อยู่กับพ่ออุ้งอิงนักร้อง
ครับผม
นักร้องดังเลยโอ้โหบ่าวอ๊อด
โอ้ยหลายล้านเหรอ
หลายล้านพี่น้องบ่าวอ๊อดอยู่สาวน้อย
มาจะใส่นี่
อุดร สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่เมืองใด
อะไรนะช่องอะไรนะเอ้ย เอื้อมสตอรี่กับบ่าวอ๊อดสังคมเนาะพี่น้องฝากช่องน้ำกัน
จ้า เราก็สังคมจ้า
วันนี้ วันนี้แม่
ฝากไปแอน channel ด้วย
กับ แม่แอน channel เนาะป้าแอน
จ้า
channel ด้วย
จ้า
วันนี้เราอยู่หน้า
หน้าเวทีนี้แหละ
หน้าเวทีเนาะแม่อืมนี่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 เออ
เออ จ้าหน้าเวที
สวยสวยสุดยอด
สังคมสังคมจ้าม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 า
สังคมบ้านบ้านบ่าวอ๊อด
เออบ้านบ้านบ่าวออสเดี๋ยวว่างๆจะมากินต้มไก่ด้วย
บ้าน บ่าวบ่าวอ๊อดสังคม มาเพราะแม่มาเลยครับมาหาบ่าวอ๊อดยินดี
จ้า จ้า
เพื่อนนักร้องคู่แฝดโอเอด้วย
จ้า
นั่นแหละเพลงโอเอคู่แฝดโอเอเคยเห็นไหมคนอุดร
รู้จักรู้จักจ้ะ
แกคนอุดรนี่แหละเพื่อนบ่าวอ๊อดโอเอนะวันนั้นฝากติดตามอีกช่องหนึ่งเนาะนักร้องอีกคู่แฝดโอเอเพลงไม้ออยไฟ
จ้า จ้า
ไอ ซี ยู นั่นก็ดัง
ที่สิบเอ็ดเจอกันเด้อไปบ้านเด้อ
ครับผมถ้ามีโอกาสได้ไปเนาะแม่ผมยังว่ารับปากเนาะแต่ว่ามีโอกาสเดี๋ยวบ่าวอ๊อดสิพา
เออไป เออเออไปไปไป
เอฟ ซี ไปเบิ่งกันว่า คนเยอะยัง
เออ
เดี๋ยวเราไปชมกันว่าบ่าวอ๊อดสิพาไปชมกันว่า อืม
นี่พอนุ่น
บัดนี้เพิ่นโอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้ อันนี้ก่อนหมอลำสิเล่นเนาะ
จ้า
เพิ่นพามากินข้าวกินครับ โอ้แต่ละช่องมาถ่ายคลิป
มาแต่เช้าหลาย
มาครับพี่น้องบ่าวอ๊อดพามาเบิ่งเออ
แซ่บป่ะ แตงโมแหม
โอ
มากิน้แตงโมเขาแหมมาแต่บึงกาฬหมดเลยนี่
ยเพิ่น แม่แม่มาจากไหนกันแม่
มาจ้าจ้า
จังหวัดบึงกาฬพี่น้องบ่าวอ๊อดบอกว่าโอ้โหแฟน เอฟ ซี นี่เต็มมากเลยพี่น้อง แฟน เอฟ ซี นี่เต็มมากเลยแบบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเออนักร้องเงินล้านเอองานเสียงสีสวยเนาะแบบโอ้โหอลังการงานสร้างพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าเออ
ผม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 
ผมบอกนึกว่าเรากับผมยาย
แต่ละคนมีแต่ช่อง YouTube พี่น้อง
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ครับฝากช่องบ่าวอ๊อดสังคมน้ำเด้อพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ขอบคุณครับฝากช่องบ่าวอ๊อดเอ้ยฝากช่องแน่ฝากกับบ่าวอ๊อดก็ได้ ช่องยังครับ
ฝากช่องแม่ปิปิยพรลาพวิเชียลด้วยนะคะ
ครับผม
ของบ่าวอ๊อดฝากช่องน้องพี่น้อง
ครับผมเออ
ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ปิยพรลาพวิเชียลด้วย
ครับผมบ่าวอ๊อดก็ฝากช่องของเพื่อนด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งฝากกด subscribe เด้อสองฝั่งไทยลาวก็ดีเนาะ ครับผม FC ด้วยแฟนหมอลำเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องฝากน้ำเด้อฝากติดตาม เออ
นี่แม่น้ำนี่แม่ น้ำอมฤต
เออ
กินเหล้ากินเหล้าเห็นสร้างคอแมว
เพิ่นกินเป็นตาแซ่บพี่น้องเดี๋ยวเอฟ บ่าวอ๊อดสิพายเบิ่งอยู่อีแม่เพิ่นมาแต่บึงกาฬโอ้ยขอโทษเด้อแม่เด้อ เพิ่นกินเป็นตาแซ่บนี่ นี่ FC ตัวยงเพิ่นว่า
สองเลยบ่ครับนี่
ฝากช่องบ่าวอ๊อดสังคมน้ำเด้อพี่น้อง ปาเถอะ
นั่นเริ่มสงสัยนะ
แต่ละช่องแต่ละช่องมีแต่ช่อง YouTube เดี๋ยวขอตัวด้วยครับ แต่ละคนอุ้ย แต่ละคนโอ้สวัสดีครับ แต่ละช่องบ่คือกันอันนี้ช่องบ่าวอ๊อดสังคม channel ฝากช่องน้ำเด้อ ช่อง YouTube คนบ้านเฮานี่แหละสังคม กำลังฮิตฮอตช่วงนี้ยอดวิวกำลังขึ้นนิดๆไม่เอาหลายวันนี้บ่าวอ๊อดพามาเที่ยวจากทำบุญจากไป แจกของสปปลาวแล้วก็มาทำบุญตามวัดตามวาพากินพาเที่ยวสองฝั่งไทยลาวบึงวัฒนธรรมเนาะแต่วันนี้มาเที่ยวเลยพามาเที่ยวบึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออ นักร้องเงินล้านพี่น้องแต่ว่าบ่าวอ๊อดก็ไม่เคยเห็นหรอกแต่ว่าบ่าวอ๊อดเป็นคนภาคกลางแต่ว่า มักหมอลำครับมักหมอลำก็มีเพื่อนเป็นนักร้องหมอลำ เดี๋ยววันนี้ FC มาเยอะเลยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอ๊อดจะพาไปบึงรอบๆในงานเนาะในเวทีขอโตครับขอบคุณครับฝากช่องน้ำเด้อบ่าวอ๊อดสังคม เรามาเบิ่ง เรามาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าสวัสดีครับ อันนี้ก็ช่องทั้งมาทั้งวงทีมงาน ทั้งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันฝากช่องน้ำเด้อบ่าวอ๊อดสังคม อืม แต่ละช่อง อืม
โอ้ย แค่คลิปไปกับเจ้าของเบาเนี้ยดีตัว
พี่น้องเออ
การใช้เบ
บ่าวอ๊อดมาเป็น YouTube อยู่ภาคอีสานนี่มีแต่อีสานพาม่วนคือโอเอร้องเนาะเดี๋ยวถ่ายคนงามก่อน อ่ะฝากช่องน้ำเด้อ บ่าวอ๊อดสังคม เออ
แอดมินสาวหน่อยค่ะ
เออแอดมิน เออสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออ
มื้อนี้บ่ได้เต้น
มื้อนี้เต้นบอเออบอเต้นเนาะ
เดี๋ยวพาเล่นตลกเด้อค่ะ
เล่นตลกเออเออเล่นตลกอันนี้ฝากช่อง บ่าวอ๊อดด้วยเด้อเดี๋ยวบ่าวอ๊อดสิพาเบิ่งให้น้องสาวฮะเออฝากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเด้อบ่าวอ๊อดสังคม channel ฝากนำเด้อเพื่อนนักร้องคู่แฝดโอเอคนอีสานบ้านเฮาโอเอเนาะ
อ๋อค่ะ
ดังนะโอเอก็ดังนักร้อง แต่ว่าแกเป็นนักร้องหมอลำคู่แฝดของโอเอเนาะแต่ว่าวันนี้บ่าวอ๊อดพา FC มาเบิ่งว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะดังขนาดไหนเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามผลงานเพลงของเพื่อนของน้องอุ๋งอิง
ค่ะ แม่นค่ะ
เออกับของพี่โจพี่โจนี่บ่าวอ๊อดมักนะ
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ ฝากเพลงใหม่พี่แมนมณีวันด้วยนะคะ
เออของพี่แมนนั่นแหละ
คนเมาก็มีหัวใจค่ะ ปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ
เออ ของพี่แมนมณีวันพี่แมนนี่ก็บ่าวอ๊อดก็ติดตามตั้งแต่บ่าวอ๊อดเป็นบ่าวสำน้อยเดี๋ยวนี้บ่าวอ๊อดสี่สิบกว่าปีละสี่สี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีขึ้นหลังตั้งแต่บ่าวอ๊อดฟังของพี่แมนมณีวันมาแต่ว่าโอ้โหเขาก็ยังถามอยู่ว่าบ่าวอ๊อดเป็นคนภาคกลางทำไมฟังเพลงอีสานใจมันรักพี่น้องไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าใจรัก
ค่ะ แม่นค่ะ
สามารถ ไปได้เบิดพี่น้องบ่าวอ๊อดพูดได้เลย
แม่นค่ะแม่นค่ะ
แต่ว่าบ่าวอ๊อดเป็นคน
อีสานเรามีแต่ม่วนไปหน้าค่ะ
ครับเออคือของโอเอร้องอีสานมีแต่ม่วนไปหน้าเพลงโอเออีกนะผมบ่าวอ๊อดฟังเพลงเอออีสานมีแต่ม่วนไปที่ไหนทุกจังหวัดของภาคอีสานมีแต่ม่วนไปหน้าเอา FC บ่าวอ๊อดที่ทิ้งท้ายไว้ซะมี่คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนต่อแล้วเราค่อยว่ากันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ